สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ R2M Superbike Thailand Championship กับ R2M Showdown Festival ครับ ปีนี้ถือว่าครั้งนี้เป็นปี 2023 และที่นี่คือสนามแรกของ R2M Superbike Thailand Championship แล้วก็ R2M Showdown Festival ครับ และที่ข้างหลังนี้ครับเขากำลังมีการตรวจสภาพครับ เพราะว่าเป็นการแข่งขันสนามแรกด้วยครับ เพราะฉะนั้นการตรวจสภาพของทีมงานในส่วนของ R2M Superbike นั้น 1 มาตรฐาน 2 ได้เรื่องของกฎและกติกาอย่างชัดเจน 3 ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยถึงมีการตรวจสภาพเดี๋ยวเข้าไปดูครับว่าการตรวจสภาพของทีมงาน R2M Superbike เนี่ยจะมีขั้นตอนยังไง และก็มาตรฐานขนาดไหนไปดูกันครับ
แล้ววิ่งหมดเวลาพอดี ใช่ครับ แต่ถ้าหมดเวลาก็ต้องมาที่นี่ก่อนเนาะ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานตรวจสภาพสวัสดีครับ ตอนนี้เช้าเนี่ยการตรวจสภาพของทีมงาน R2M Superbike เนี่ยมีปัญหาอะไรไหมหรือว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี
ทุกอย่างตอนนี้เรียบร้อยดีครับ
ก็ยังไม่มีอันนี้ต่างๆยกตัวอย่างว่าสมมุติว่ารถที่มาตรวจสภาพแล้วไม่ผ่านอะไร
อย่างแรกคือกรณีการตรวจสภาพเนี่ยของเราจะมีการตรวจสภาพก่อน qualify
ครับ
ก่อน race
ครับ
ครับผมก็คือการตรวจ qualify เนี่ยจะมีก่อน race กับตัวหลัง race ใช่ไหมครับซึ่งหลัง
ครับ
race เนี่ยการตรวจสภาพเนี่ยจะเป็นการตรวจทางด้านเทคนิค
ครับ
ก็คือจะตรวจตามกติกา
ครับ
ตาม regulation ไม่ว่าจะเป็นการวัดลิ้นการตรวจน้ำมันหรือว่าอาจจะเป็นการตรวจ
ครับ
safety ต่างๆในกรณีที่รถล้มออกมาหรือว่ารถไม่จบการแข่งขันก็ต้องเข้ามาตรวจทีหลังอีกทีหนึ่งครับผม
อือฮึ อือฮึ ครับ
ส่วนเรื่องการตรวจก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นการตรวจ safety คร่าวๆครับผม
อือฮึ
ยังไม่ได้มีการลงลึกขนาดนั้น
เห็นมีได้ข่าวแวบๆเหมือนกันว่ายังมี rookie มือใหม่
ใช่ครับผม
อย่างสกูตเตอร์เนี่ยเขาเอารถมาแล้วมันมีอะไหล่บางส่วนที่ไม่ได้ติดมาซึ่ง
อ่าฮะครับผม
ทางทีมงานมองว่าเป็นเหตุผลเรื่องของความไม่ปลอดภัย
ใช่ครับผม
คือตัวนั้นคือตัวอะไรบางใบพัดหรือ
ก็คือตัวบังชามอะครับชามของตัวชุดคันหลัง
อ๋อ ครับ
ซึ่งบางคันเนี่ยเขาตัดมาอาจจะไม่ถอดมาทั้งหมดแต่เขาตัดมาครึ่งหนึ่ง
ครับ
เพื่อแบบเวลามันทำถ้าเกิดมันปิดแบบเป็นของเดิมมันจะทำให้ร้อนครับเขาตัดมาเพื่อระบายความร้อนแล้วก็เรื่องของการความเร็วแล้วก็ระยะเวลาในการ
ครับ
maintenance ที่มันจะได้เปรียบมากกว่า
ครับ ครับ
ซึ่งบางทีมเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาก็คืออาจจะไม่ได้เตรียมของเดิมมาแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นสนามแรกแล้วก็ให้เป็นการอนุโลมไปก่อนครับ
อ๋อคืออนุโลมเพราะถือว่าเป็นสนามแรก
อนุโลมจากทางรายการอนุญาตมาไม่ได้เป็นทางตรวจสภาพครับผม
ทางผู้จัดก็คือทาง R2M อนุญาตมาให้อนุโลมไปก่อนแต่ว่าเราก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก
ใช่ผม ครับผม ใช่ครับผม
ยังไงผมไม่กลัวพี่ครับเชิญตรวจสภาพก่อนรถเยอะมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
บอกแล้วว่าการตรวจสภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ และก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยเพราะฉะนั้นพี่ๆนักแข่งครับเข้าใจทีมงานตรวจสภาพรถด้วยว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้เรื่องเยอะเพียงแต่ว่ามันมีเรื่องของกติกาการแข่งขันมาตรฐานสากลที่รองรับจาก FIM FMST และ MSAT เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักครับ
จบแน่งั้นจบ ตอนนี้ทุกคนรับทราบนะครับ เอาตามนี้นะ และหลังจากแข่งจบจะมียางมาร์ค
เอาละครับหลังจากความวุ่นวายในการตรวจสภาพรถครับข้างหลังผมนี่คือการตรวจสภาพร่างกายของคนแล้วครับก็คือนักแข่งการตรวจสภาพนักแข่งว่าเรื่องของร่างกายมีการวัดความดันวัดความเขาเรียกวัดร่างกายต่างๆว่าเหมาะกับการแข่งขันในวันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าการวัดมาตรฐานของการตรวจสภาพร่างกายเนี่ยเขาเป็นแบบไหนในการแข่งขัน R2M Superbike Championship ในปีนี้ครับไป เดินผ่านหน้ากล้องด้วยเป็นไง สวัสดีครับการตรวจสภาพร่างกายครับเราต้องเริ่มจากอะไรบ้างอย่างวันนี้ถ้าเป็นนักแข่ง
ก็จะเป็น vital sign ก่อนนะคะความดันด้วยถ้าความดันก็สำคัญค่ะถ้าสมมติ ในกรณีที่นักแข่งลงสนามแข่งถ้าความดันสูง ก็จะไม่สามารถแข่งได้เพราะว่ามันจะมีหลายประเด็น
ครับ ครับ
ถ้าสมมติชีพจรสูงก็แข่งไม่ได้
ครับ
จะทำให้หัวใจเต้นเร็วแล้วก็เหนื่อย
ครับ
ความดันสูงก็เหนื่อยง่ายหนึ่งพักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอ
ถึงแม้นักแข่งจะบอกว่าเอ้ยผมแข็งแรงดีผมอะไรแต่ถ้าเกิดตรวจตรงนี้ไม่ผ่านเกณฑ์นี้ก็คือเราไม่อนุญาตให้แข่ง
แล้ว ก็ ใช่ค่ะก็ต้องให้นักแข่งแบบ นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วก็ถ้าสมมติแบบความดันปกติ ชีพจรปกติก็คือสามารถลงแข่งได้
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าก็มันจะมีหลายแบบถ้าสมมติเราปล่อยให้นักแข่งลงไปแข่งเลยมันก็อันตรายใช่
อันตราย โอเคงั้นผมลองผมเลย อันนี้จากโรงพยาบาลอะไรครับ
เป็นของบริษัท
บริษัทมาจากอะไรเอ่ย
เอกชน มาจากเป็นของบริษัท MST อะค่ะมันเป็นของเอกชนใช่
ที่มาดูแลเรื่องตรงนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ ตัวล่างจะสูงค่ะปกติวัดนี่มันสูงไหมคะ
ไม่รู้ไม่เคยวัดเลยครับ
อ๋อตัวเนี้ยปกติดีค่ะแต่ตัวนี้มันสูงก็คือ95มันจะไม่เกิน90ขึ้นนะคะ
ไม่ควรเกิน90ขึ้น
ใช่ค่ะตัวบนมัน
นั่นคือเป็นความดันสูง
ตัว เป็นโรคเป็นความดันไหมคะ
ไม่เป็น
อ๋อก็ถ้าในกรณีแบบเนี้ยค่ะชีพจรก็คือหัวใจเต้นเร็วมันสูง
หัวใจเต้น
มัน
ผมเจอหน้าไง ผมเจอหน้าคุณพยาบาลไงครับผมก็หัวใจเต้นเลยเป็นปกติ
<laughs> ก็ ถ้า ก็นั่ง นั่งพักประมาณ10 นาทีแล้วค่อยมาวัดอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ให้มาทั้งวันยังได้เลย
<laughs>
ขอบคุณครับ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  โอ้โหเป๊ะบอกแล้ว ความดันสูงบอกว่าให้นั่งพักสักครู่ครับ